สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็จะพาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่เพิ่นก็จะมีควายแม่สาวนะครับอยู่3ตัวนะครับผมสิมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับก็เป็นสาวน้อยนะครับ2ตัวแล้วก็แม่สาวที่ว่าผสมมาให้แล้วนะครับตัวหนึงนะครับสิมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดไลฟ์เป็นไดแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มีควายแม่สาวงามๆมาฝากพี่น้องเก่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นเอาแม่สาวใหญ่ก้อนนะครับแล้วก็จะมีสองสาวน้อยนะพี่น้อยหน่อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งแม่สาวใหญ่ก้อนนะครับเนี่ยสาวแม่สาวนี่มีซื้อป่ะครับพี่
ชื่อแม่น้อยค่ะ
แม่น้อยนะครับแม่น้อยนี่เชื้อสายมากหน่อยครับ
เป็นสายเพชรอุดรเนี่ยแหละ
สายเพชรอุดร สูงหลายไหมครับแม่น้อย
สูง138บวกค่ะ
138บวกนะครับที่ว่าผสมไว้เป็นสาวท้องแรกมั้งครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผสมไว้แล้วของไผ่ไปครับเนี่ย
ผสม เบิ่มไว้
เบิ่มพันล้านนะครับเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดไว้ให้นะครับผ่านมา หนึ่งรอบเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ผ่านมารอบนึงนะครับนี่ ผ่านมาได้รอบนึงแล้วก็ประมาณอีกทีนึงไม่รู้ครับ คือ ให้หมอล่วงแล้ว
ล้วงมดลูกดีค่ะแต่ยังไม่เจอค่ะเพิ่งจะรอบเดียว
มดลูกดีนะครับเนาะ อ๋อเพราะว่าหมอเพิ่นก็ยังบอกว่าได้เที่ยวเพราะว่าเพิ่งมันเพิ่งผ่านรอบ
ต้องได้สัก90
นะครับต้อง
วันอ่ะ
ครับผมแต่ว่าพี่เพิ่นก็ให้หมอมาตรวจมดลูกมันยังก็ถือว่ามดลูกดียังบ่กลับสัตว์บ่หยังกันบ่พี่มีใบไม่รอดไว้ให้ครับของเบิ่มพันล้านแม่น้อยสูง138เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เอาให้พี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์กันก่อนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับอ่องคอ นี่ครับ
ตัวยะ
ลำตัวยาวนะครับสูง138เลยนะครับโครงสร้างดีครับพี่น้องครับนี่เกือบเหลียวบ่เห็นพี่เพิ่นเลยนะครับนี่เพราะว่า โครงสร้างดีครับลำตัวยาวขวัญจับดี
ค่ะ
นะครับผมเบิ้งนี่ครับเบิ้ง พี่เพิ่นว่าเอกลักษณ์เด่นก็คือจิ้มดำเนาะพี่เนาะ <laughs> จิ้มดำนะครับนี่เอาให้น้องเบิ้งบั้นท้ายกกหางกันนะครับพุ่มหาง พุ่มหางนมซีเต้าเนาะ
หางไม่ดอกค่ะ
นมซีเต้าหางบ่ดอกเนาะพี่เนาะ
เล็บสวยค่ะ
เอาเบิ้งเล็บกันเบิ้งแข้งเบิ้งขานี่ครับขาดกำไรเล็บมนงามดี นี่ครับขวนจับดีทั้งสองข้างนะครับสองขวนหามเงินหาทองพี่เนาะ เบิ้งนะครับตัวยาวนะครับข้อตันดีนะครับผมแผ่นหลังสวย นะครับแม่น้อยนะครับอาจจะตื่นผมแนงน้อยนะครับนี่ ครับผมอัตลักษณ์ได้ทุกอย่างครับอัตลักษณ์ชัดเจนทุกอย่างนะครับเพราะว่าจะเป็นหน้าตาเอกลักษณ์อัตลักษณ์โครงสร้างนะครับ สูงยาวนะครับ138เลยเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ ที่ว่าผสมมาให้แล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ ให้พี่น้องไปรุ่นเอานะครับพ้นก็เอาหมอมาลวงแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงรอบที่ว่าจะตรวจได้เห็นเนาะเพราะว่าเพิ่งผ่านมารอบนึง
ค่ะ
นะครับผมแม่น้อยนะครับ สูง138นะครับ จะเปิดไลฟ์ไหนพี่
เปิดที่ 79,000 บาทค่ะ
79,000นะพี่เนาะต่อรองราคาได้
ค่ะ
ต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้นะครับ แล้วก็มีบริการรถส่งคือเก่า
ส่งเหมือนเดิมค่ะ
รถส่งคือเก่าอยู่ไกลก็ส่งให้ฟรีอยู่ไกลก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับแม่น้อยเฮา
น่าเอาไปเลี้ยงไว้ค่ะ
นี่ครับ คันติดเบิ่มนี่ก็คือคุ้มค่านะครับราคานี่เว้าซื้อรถ
คุ้ม
<laughs> แต่ว่าพี่เพิ่นก็ว่านี่บ่ยืนยันเพราะว่าหมอเพิ่นก็ตรวจบ่ได้เฮียนะครับแต่ว่าก็
สูงอะไรก็ได้ค่ะมดลูกดี
มดลูกดีหมอว่ามดลูกดีนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
คือใจเพิ่นก็อยากเอามาตรวจให้ว่าประกันท้องให้เราแต่ว่าหมอเพิ่นว่า บ่รับประกันเฮียนะเพราะว่าบ่เจอเพราะว่าเพิ่งผ่านรอบนะครับพี่น้องครับกะที่จริงมันก็ต้องประมาณอีก
มันยังไม่เจอค่ะ
2-3 อาทิตย์พุ่นเนาะค่อยจะตรวจพ่อเนาะเพราะว่าเพิ่งผ่านมารอบเดียวนะครับอ้าวนี่ครับแม่น้อยนะครับ สูง138นะครับ
หนาว
ผสมเบิ่มพันล้านไว้ให้นะครับให้พี่น้องไปรุ่นนะครับ
มันยังจะสูงอีกนะคะ ตัวเนี้ย เพราะว่ามัน
สูงได้อีกเนาะเพราะว่าเป็นสาวเพิ่งเป็นสาวนะครับเพิ่งสาวท้องแรกเลยนะครับคันได้ รอคันได้ลูกสองไปแล้วนี่ห้างสีฮอด140ไปพุ่นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาพี่น้องครับนี่แม่น้อยเพิ่นเปิดไว้ที่79,000บอกเบอร์พี่น้องนะพี่
084 ค่ะ
084
290
ครับ
2838 ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับเนาะบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเปิดแม่สาว ครับ เปิดแม่สาวตัวนี้ไว้นะครับ สาวทองแรกผสมมาให้แล้วนะครับ ไปรุ่นของเบิ่มเลยนะครับคันติดก็คือพี่น้องถือมวยไปเลยแหละครับเอา
ค่ะ
นี่ครับเพราะว่าเพิ่นก็
ไม่ติดก็ถูกเหมือนกันค่ะ
ไม่ติดก็ถูกเนาะ
ส่วนสูงอะไรได้หมด
เพราะว่า
ค่ะ
โครงสร้างดีราคาดีแล้วพี่เนาะเอาแบบว่าเอาให้พี่น้องไปดูแลพัฒนาต้อนเลยสำหรับแม่น้อยเฮานะครับสูง138เปิดที่ไว้79,000นะพี่เนาะ
ค่ะ
ต่อรองกันได้เอาผู้ใดที่สนใจก็โทรมาต่อรองกับพี่เจี๊ยบไปเลยนะครับราคาดีๆเอามาฝากอีกเช่นเคยนะครับของพี่เจี๊ยบนะครับอ่ะยังเหลืออีก2สาวน้อยนะพี่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบไป เก็บแม่น้อยไปก่อนเดี๋ยวสิไหลต่อคลิปไปเลยครับมีอีก2สาว ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ้งนะครับสองสาวน้อยกันต่อเลยนะครับของพี่เจี๊ยบนะครับเพิ่นเหลืออีก2สาวนะครับที่มาเปิดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับสาวสองสาวน้อยนี่อายุเท่าไหร่กันแล้วพี่
ตัวนี้ปีจะเข้า4 เดือนแล้วค่ะ
ปี4 เดือนนะครับนี่ไอ้มีซื้อป่ะครับไอ้น้
น้องฟ้าค่ะ
องฟ้ากับน้อง
ฝ้ายค่ะ
ฟ้ากับน้องฝ่ายเนาะน้องฟ้ากับน้องฝ่ายนะครับนี่อายุซ้ำๆกันมั้งครับ
ตัวนี้ ปี 4เหมือนกันค่ะ
ปี4 เดือนน้องฟ้านี่สูง
ตัวนี้122 บวก
122บวกแล้วน้องฝ่าย
124 บวกค่ะ
124บวกอ่ะมาเบิ้งทีละตัวกันนะครับนี่เบิ้งอัตลักษณ์เบิ้งอีหยังกันก่อนนะครับเบิ้ง อัตลักษณ์เบิ้งหน้าตากันก้อนครับน้องฟ้านะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนอ่องคอนะครับชัดเจนเลยนะครับแข้งขานะครับแข้งขาง่ายดีนะครับผมเล็บมนงามดี นะครับขวัญจับดีนะครับขวัญตกสวงมาพี่ นี่ครับขวัญตกสวงนะครับเนี่ยให้พี่น้องเบิ้ง นะครับผมเป็นสีออกดอกเหล้าหน่อยเนาะ สีกกหางไงนะครับนมสีเต้านะครับนี่หุ้มหางยาว นะครับผม น้องฟ้านะครับสิเปิดไลฟ์ในพี่
ตัวนี้เปิด 42,000 บาทค่ะ
42,000นะพี่เนาะ
ค่ะ
42,000 บาทต่อรองราคาได้นะครับ
ได้ค่ะ
ต่อรองราคาได้สำหรับน้องฟ้าเขาแล้วน้องฝ้ายนะครับเดี๋ยวเอาน้องฝ้ายเดี๋ยวน้องฟ้า จับไปก่อนครับให้พี่เป็นจับน้องฟ้าไปก่อนเดี๋ยวชีให้เบิ้งรวดเดียวกันไปเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเปิดแพ็คคู่นะครับ อันนั้นก็เปิดราคาเดียวกันบ่ครับหรือว่าไง
เปิดราคาเดียวกันค่ะ
น้องฝ่ายกับราคาเดียวกัน42,000กัน
ค่ะ ตัวนี้สูงกันแค่2 เซน
อ๋อน้องฝ่ายคือสูง
ค่ะ
124นะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีให้กันนะครับขวัญจับหนานะครับอ่องคอนะครับแตกโบนิดนะครับนี่ครับเบิ้ง
ตัวยาว ตัวยาวตัวยาว
นี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขากันนะครับเบิ้งลำตัวกันนะครับโครงสร้างดีอยู่นะครับนี่โครงสร้างดีอยู่นะครับตกลำเรียนนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันได้นะครับกงหางไงนะครับพุ่มหางนมซีเต้าขึ้นกันนะครับสำหรับน้องฝ่ายเฮา คือราคาเดียวกัน42,000 ขึ้นกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
น้องฝ่ายกับน้องฟ้านะครับ40,000ตัวละ42,000 บาทต่อรองราคาได้
ได้
คันเอาแพ็คคู่
ถูกกว่านี้ค่ะ
ถูกก็นี่อีกเนาะพี่เนาะต่อกันได้ง่ายก็ขึ้นก็เก่า
ค่ะ
สำหรับผู้ใดว่าอยากได้สองสาวนี่ไปดูแลไปพัฒนานะครับว่าจะเป็นน้องฝ่ายกับน้องฟ้านะครับนี่ครับอัตลักษณ์ใกล้เคียงกันความสูงใกล้เคียงกันเลยนะครับหน้าตานะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนขาใหญ่นะครับ
คู่ไปเลยค่ะ
น้องฟ้าจะได้ขาใหญ่กว่านะครับนี่เบิ้งอัตลักษณ์นะครับแต่ว่าน้องฝ่ายจะได้โครงสร้างสูงกว่าเนาะพี่เนาะ
ได้
นิดนึงนะครับผมบ่ต่างกันหลายครับบ่ต่างกันหลายนะครับสวยสวยทั้งสองนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ ไปดูแลไปพัฒนากันก็โทรมาหาพี่เจี๊ยบไปเลยนะครับตัวละ42,000 บาทต่อรองราคาได้นะพี่เนาะคันจะเอาแพ็คคู่เลยก็ได้ราคาดี
ได้
นะครับต่อกันง่ายนะพี่เนาะเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงพี่
ต่อได้อีกเยอะ 084 ค่ะ
ครับ
290
ครับ
2838 ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านสว่างพัฒนาอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับนอกจากจะเปิด แม่น้อยไปแล้วนะครับแล้วก็มีสองสาวนี่นะครับแม่น้องฟ้ากับน้องฝ่ายนะครับ42,000 บาทนะครับเอาไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่บัวนะครับรุดมาจำบ่เนี่ยพี่
ค่ะ หลุดประจำวันนี้แหละค่ะ
ตอนแรกเพิ่นว่าจะมาเอามานี่บ่นี่
ใช่
สูงเท่าไหร่ครับนี่แม่บัว
สูง 140 บวกค่ะ
140 บวกนะครับ
พร้อมผสมค่ะ
พอผสมเลยเนาะ
ค่ะ
เปิดไลฟ์ได้พี่
เปิดไว้ 80,000 บาทค่ะ
80,000เนาะเนี่ยเนาะ
ถ้าโทรมาก็จะลดให้เยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่าหลุดประจำไปรอบหนึ่งแล้ว
หลุดมาจำไปรอดนึงแล้วนะครับสำหรับแม่บัวเฮานะสูง140นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับมาเบิ่งกันได้มาเบิ่งในคอกได้เนาะมาเบิ่งกันได้มาเบิ่งตัวจริงกันได้นะครับนี่
พร้อมผสมมดลูกดีค่ะ
เอานะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่บัวนะครับนี่หลุดมาจำนะครับเพิ่นเปิดได้80,000นะครับแต่ว่าหันพี่น้องโทรมานะครับอาจจะได้ราคาดีเลยเพราะว่าหลุดมาจำไปรอบนึงแล้ว
ค่ะ
คือนี่ครับลำตัวใหญ่สูงใหญ่มาเบิ่งในคอกได้ครับนี่โครงสร้างใหญ่ดีเลยสำหรับแม่บัวเฮานะครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นแม่ แม่น้อยนะครับแม่น้อยนี่79,000นะครับผมแล้วก็สองสาวนะครับน้องไฟกับน้องฟ้านะครับ42,000นะครับ นี่ครับแพ็คคู่ก็ได้ราคาดีๆกันไปเลยนะครับแล้วก็มีแม่บัวที่ว่ารุมมาจำนะครับเอาผู้ใดที่มาสนใจครับเขามาเบิ้งตัวจริงกันได้เพราะว่าจะเป็น แม่สาวแม่สาวใหญ่แล้วก็สาวน้อยนะครับผู้ใดมักแบบใดก็โทรมาหาพี่เจี๊ยบได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีควายงามๆราคาดีก็จะพาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ